ตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1974 บริษัทคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นประเทศญี่ปุ่น ได้ริเริ่มผลิตรถขุดขนาดเล็ก เพื่อรองรับการขยายตัวของอุตสาหกรรมก่อสร้างในสมัยนั้น และจากการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งทำให้รถขุดขนาดเล็กของคูโบต้าได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางจากผู้ใช้งานภายในประเทศ รวมทั้งยังส่งออกไปจำหน่ายในภูมิภาคต่างๆ ทั้งในเอเชีย ออสเตรเลีย ยุโรป และอเมริกา โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คูโบต้าได้เดินหน้าพัฒนารถขุดขนาดเล็กให้เหมาะกับการใช้งานในทุกประเภท อันได้แก่ รถขุดขนาด 1.6 ตัน 3 ตัน 5 ตัน และ 8 ตัน โดยมีฐานการผลิตอยู่ในประเทศญี่ปุ่น และในประเทศเยอรมัน และด้วยคุณภาพมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยอมรับมาอย่างยาวนาน ทำให้คูโบต้าสามารถก้าวสู่การเป็นผู้ผลิตรถขุดขนาดเล็กชั้นนำระดับโลกที่สามารถสร้างยอดขายได้สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกถึง 5 ปีซ้อน วันนี้คูโบต้าไม่เพียงสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ให้เปี่ยมด้วยประสิทธิภาพการใช้งาน แต่เรายังมุ่งสร้างมาตรฐานของงานบริการ เพื่อสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้า ด้วยเครือข่ายผู้แทนจำหน่ายรถขุดคูโบต้า 67 แห่ง และศูนย์บริการสยามคูโบต้า 43 แห่ง ที่กระจายอยู่ในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ พร้อมให้บริการอย่างมืออาชีพ ตอบสนองทุกความต้องการได้อย่างครบครัน สยามคูโบต้าลีสซิ่งให้โอกาสคุณเป็นเจ้าของรถขุดคูโบต้าได้ง่ายขึ้น ด้วยการเช่าซื้อ พร้อมช่องทางการผ่อนชำระที่หลากหลาย สยามคูโบต้ามั่นใจในสินค้าจึงกล้ารับประกันคุณภาพรถขุดคูโบต้าเป็นเวลา 1 ปีหรือ 2,000 ชั่วโมง พร้อมการบริการหลังการขายทั้งในระยะรับประกันและหลังระยะรับประกันรวม 5 ครั้งในระยะเวลา 2 ปี และสายด่วนบริการ 1747 ที่ให้คำปรึกษาเรื่องการใช้งาน และบำรุงรักษาตลอดการใช้งาน นอกจากนี้อะไหล่แท้คูโบต้าทุกชิ้นสามารถซื้อได้จากร้านค้าผู้แทนจำหน่ายรถขุดคูโบต้าทั่วประเทศ ทุกความเชื่อมั่นและไว้วางใจ ตลอดจนความสำเร็จที่เราได้รับตลอดมา จะเป็นพลังผลักดันให้คูโบต้ามุ่งมั่นพัฒนารถขุดขนาดเล็กให้มีความเป็นเลิศในระดับผู้นำเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานอย่างไม่หยุดยั้ง